ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับ Mr.Messenger's View นะคะวันนี้เราพูดคุยกับพี่แบงค์ชยานนท์รักการจนันท์เหมือนเดิมเลยเป็นประจำนะคะ หลายคนรอฟังกันอยู่ถึงมุมมองของพี่แบงค์ต่อเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสหรัฐ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ตามที่เขาส่งสัญญาณมาที่พี่แบงค์บอกว่าคุณ Janet Yellen เขาทยอยบอกเราทางด้านด้วยคำพูดด้วยท่าทางอากัปกิริยามาตลอดตั้งนานแล้ว
อืม ครับ
ตั้งแต่ช่วง quarter สุดท้ายของปีที่แล้วด้วย
เราเรียกวิธีนี้ว่า forward guidance
forward guidance พี่แบงค์บอกมาตลอดว่า
อ่าฮะ
ขึ้นปีนี้เนี่ยแหละ นี่เดือนสุดท้ายแล้วนะ
อือฮึ อืม
นี่เดือนสุดท้ายแล้ว รอบหลังๆเขามีความเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครเนี่ยได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการไปตรวจสอบเรื่องรอยตีนกาบนใบหน้าเขา
อืม ก็จะเห็นว่ามากขึ้นประมาณ 2.5 เท่า
มากขึ้นอย่างชัดเจน ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย เขามีการส่งสัญญาณบอกเราเป็นระยะระยะเหมือนกัน แต่ว่ารอบหลังๆที่พี่แบงค์บอกเขาเริ่มมีconcern มากขึ้นแบบนี้ธันวาเนี้ยสรุปจะยังไงดี
อืม
เราจะตีความการส่งสัญญาณของ Janet Yellen ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยได้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็จุดแรกที่ตลาดรู้สึกนะครับว่า
อืม
Janet Yellen อาจจะไม่ทำอย่างที่บอกไว้ตอนปีที่แล้วว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อย1ครั้งภายในปีนี้นะครับก็คือหลังจากที่ตลาดหุ้นจีนมีปัญหาและโดน dump ลงมา 40-50% แล้วก็มีการประชุม
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
meeting หนึ่งตอนเดือนกรกฎาคมก็ออกมาโทนก็บอกว่าขอรอดูว่าความผันผวนและความเรียก
อืม อืมอืม
market turmoil แล้วก็
อืม
economic slowdown in China ก็คือว่าการที่เศรษฐกิจจีนมีแนวโน้มจะถดถอยเนี่ย
อืม อืมอืม ค่ะ
จะส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐหรือไม่
อืม
คราวนี้สิ่งที่เจเน็ตพูดต่อก็คือว่ามันส่งผลในแง่ไหนก็คือว่าพอตลาดโลกมีความผันผวน
ค่ะ อืม
และทุกคนรู้ว่าดอลลาร์จะขึ้นตอนนั้นคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยก็คือเงินมันเลยไหลเข้าดอลลาร์ทำให้ดอลลาร์แข็ง
อืม ค่ะ อืม
พอแข็งมากๆปุ๊บก็กลายเป็น hurt ผู้ส่งออก
อืม ใช่
เฟดก็เลยบอกว่าการที่ดอลลาร์แข็งมากๆเนี้ย ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเลขการส่งออกมีปัญหา
อืม
พอมันโทนมันออกมาแบบนี้คือก่อนหน้านี้ครับ meeting มา3ครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้บอกเรื่องนี้เพราะตลาดมันยังไม่มีความผันผวนเกิดขึ้นตลาดก็เลยเริ่ม
ใช่ อืม อืม
plot dot plot
เออ
ในตัว future Fed Fund Rate เนี่ยลองเริ่มพลอตใหม่แล้วว่าอาจจะเปลี่ยนไป
อา อา คำถามแทรกตรงนี้นิดนึง
ครับ
ไอตัวของ dot plot ของ future Fed Fund Rate ตรงเนี้ย มันมาจากไหน คือหลายคนบอกทุกคนอ้างอิงอ่ะอันนี้หมดเลยอ่ะมันเชื่อถือได้ขนาดนั้นเลยเหรอว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปตามนั้นอ่ะมัน
dot plot คือความคิดเห็นของคณะกรรมการ FOMC แต่ละคนที่คิดว่าปี
ค่ะ
2015 จบปีแล้วดอกเบี้ยนโยบายจะอยู่เท่าไหร่ 16 17 18 จะเป็นเท่าไหร่
จะเป็นเท่าไหร่ อืม
แล้วก็เอาของแต่ละคนมาดูแล้วมันจะได้ค่า mean มาค่าหนึ่งนะครับตัว
ค่ะ
dot plot เนี่ย ปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับไม่มีใครคิดว่ามันจะคงอยู่ที่ 0.25 เท่าเดิม
อืม
ก็คือมี 1 คนนะล่าสุดเนี่ยตอนประชุมตอนเดือน
ตุลาป่ะ
ตุลา
อืม
ก็มี 1 คนที่ยังบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อยครั้งหนึ่ง
อืมอืม
นั้นตรงนี้มันก็ manage expectation ของ นักลงทุนและนักวิเคราะห์ไปแล้วคือไม่ใช่แค่คำพูดของ
อืม
Janet Yellen คนเดียวแสดงว่า
ค่ะ
Janet Yellen ที่พูดเป็นตัวแทนของคณะกรรมการ
อืม
FOMC ทั้งคณะ
อืม
ที่คิดว่าเฟดควรขึ้นดอกเบี้ยเพราะนั้น
อืม
มัน manage expectation ตลาดไปแล้ว
อืม
นั้นพอมันโทนมันกลับทิศมันเลยมีปัญหา อันนี้คือ dot plot นะครับ
ค่ะ
future Fed Fund Rate มันคือความคิดของคนที่ นักลงทุนที่มีแนวโน้มอยากจะเก็งกำไร
อืม
นะครับว่าก่อนก็คือความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ และเป็นคนส่วนใหญ่ที่
ค่ะ
action จริง
อืม
ก็คือไปซื้อตัว future
อืมอืม
เพื่อการเก็งกำไร
อืม
กันนะครับถามว่ามันมี
ซึ่งอันนั้นเขาเป็นตัว futures ของ interest rate ในอเมริกาถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
มันเกิดการซื้อขายจริงๆ
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็จะมี gap ที่แตกต่างกันไป แล้วก็ถูกตีความออกมาในท้องตลาดว่าไอ้คนส่วนใหญ่มองยังไงก็เลยกลายเป็นข้อมูลที่เขาเอามาตีความกันต่อ
ใช่ ถามว่ามันเป็น benchmark ต่อการตีความต่อได้ไหม
ค่ะ
มันคือความคิดเห็นของคนนะครับ
อืม
เราก็เห็นอยู่แล้วว่าตลาดคิดว่าเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ตลาดคิดว่าเฟดจะขึ้นตอนเดือนธันวา
อืม
แล้วก็กลับได้ถ้าเศรษฐกิจมันเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะนั้นมันมีความเป็นพลวัตมันมีความเป็น dynamic ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ถ้าจะดูเอาไว้ดูประกอบ อย่าไปดูแล้วเห็นว่าเฮ้ย
อืม
เห็น Fed Fund Future เริ่มขยับขึ้น แสดงว่ารอบนี้ขึ้นแน่นอน
อ่า
ถ้าไปตีแบบนี้ โอกาสเจ๊งสูงมาก ครับผม
<laughs> เพราะว่าผิดหวังกันมาแล้วในรอบของเดือนตุลานะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกลับมา
อืม
ว่าถ้าเขาคือแน่นอนว่าเขากลับมาดูตอนนี้ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจจีนแล้วว่ากระทบกับอเมริกายังไง IMF ออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศเกิดใหม่
ครับ
ซึ่งถ้าคุณขึ้นดอกเบี้ยเร็วไปเนี่ยมันอาจจะยิ่งกระทบทำให้กลุ่มประเทศเกิดใหม่ไม่ต้อง
ก็คู
คู
อืม
คูแบบนี้แล้วยังไงต่อล่ะ
ก็ถ้าดูประมาณการของ IMF นะครับ คือ GDP ปีนี้จากเดิมคือ 3.3 ก็ลดลงเหลือ
ค่ะ
3.1
อืม
นะครับ ปีหน้าจากประมาณ 3.8 3.9 ก็เหลือ
ค่ะ
3.6 ก็คือชะลอลงทั้ง 2 ปี แต่ยังเป็นบวกอยู่
อืม อืม
ถามว่ามันชะลอลงจากไหน ก็ชะลอลงจากจีน
อืม
นะครับ เพราะนั้นชะลอลงจากจีนแปลว่าค่าเงินหยวนอาจจะอ่อน
อืม
นักลงทุนน่าจะไถ่ถอนออกจาก emerging market ซึ่งเป็นคู่ค้าหลักของจีนนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเฟดรีบขึ้นดอกเบี้ยมันจะเร่งให้มีการไหลของเงิน
อืม
ไปหาดอลลาร์มากขึ้น
ค่ะ
นั้นที่ IMF เตือนผมคิดว่าเป็น logic ที่สมควรเตือน
อืม
คือไม่ได้เป็นการขู่หรอก คือถ้ามันไหลจริง
ค่ะ
แล้วเฟดยังยืนยันที่จะขึ้นดอกเบี้ยมันมีปัญหาจริงๆ เพราะฉะนั้น เยเลนผมคิดว่าต้องฟัง
อืม
ต้องฟัง พอมันยิ่งต้องฟังอย่างนี้ตลาดเลยเชื่อแน่ๆแล้วว่า ตัวเดือนธันวาเนี้ยอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย คราวนี้ต้องไปดูครับว่าโพลตอนนี้
อืม ค่ะ
คิดยังไง
อืม
Bloomberg Consensus นะครับก็มองว่า มีโอกาสประมาณสัก 35%
ค่ะ
ที่จะขึ้นดอกเบี้ยตอนเดือนธันวาปีนี้
มีนา อ่ะธันวาปีนี้ก่อนอืม
ธันวาปีนี้ แต่ว่าน้ำหนักคือเกินกว่าครึ่งทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่ปีหน้าหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยที่น้ำหนักเยอะสุดประมาณ
อืม
50%ไปอยู่ที่มีนาอย่างที่ทีน่าบอกเมื่อกี้ นั้นจากตอนแรกที่เขาบอกว่าน้ำหนักที่จะขึ้นตอนเดือนธันวานะครับหนักที่สุดเมื่อตอนต้นปีอ่ะ
มีนาคม ค่ะ อืม อืม
คิดว่าจะขึ้นตอนนี้สักประมาณ 50-60% ป๊อปมันลดลงเรื่อยๆแต่คราวนี้คำว่าป๊อปลดมันก็ไม่ใช่ศูนย์ไง
อืม อืมอืม ใช่
เขาก็อาจจะเลือกที่จะขึ้นดอกเบี้ยก็ได้เพราะเฟดก็มีมุมมองอาจจะยอมขึ้นดอกเบี้ย
อืม
เพื่อ normalize เศรษฐกิจก็ได้ แต่ในมุมมองของผมนะ
อืม
ถ้าตีความแบบนี้คิดว่าเฟดน่าจะไม่ขึ้น
อืม
สาเหตุเป็นเพราะว่าถ้าขึ้นปุ๊บ แล้วสมมุติว่าเศรษฐกิจมันแย่ออกมา
ค่ะ
แล้วจะใช้มาตรการสมมุตินะว่าจะออก QE จะออกได้เหรอ ก็เพิ่งขึ้นดอกเบี้ยไปตลาดมันจะสร้างความสับสนให้กับตลาดพอสมควร
อืม ถูก อืมอืม
ตอนนี้อย่างมาริไอเรดาริโอ
ค่ะ
ผู้จัดการเขาเรียกว่า hedge fund ของ Bridgewater นะครับเป็น
ค่ะ
hedge fund อันดับหนึ่งของโลกนะตอนนี้เพราะจอร์จโซลอสแก retire ตัวเองไปแล้ว
เออ
ก็บอกมาว่าเฟดมีโอกาสที่จะออก QE 4 ในปีหน้า
ค่ะ อ่า
หรือ research ของ Deutsche Bank ล่าสุดนะครับก็ออกมาบอกว่าไอ้ QE 4 อาจจะไม่ออกหรอก
อืมแต่ว่าดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้น
แต่ว่าดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้น แล้วมีแนวโน้มอาจจะออก Operation Twist ภาค 2
อ๋อนี่มันดูหนังหรือเปล่าเนี่ยอ่า
Operation Twist เคยออกเมื่อตอน
หลัง QE 2
หลัง QE หลัง QE 2 แล้วก็ออก
อืม
QE 3 ออกมา
ค่ะใช่
ตอนนั้นก็คือวิธีการ Operation Twist ก็คือว่าไอ้เงินที่อัดเข้าไปใน QE แล้วไปซื้อตราสารหนี้ระยะยาวมากๆเนี่ยครับก็คือขายออกจากตราสารหนี้ระยะยาว
อืมอืมอืม อืมมาซื้อ
แล้วมาซื้อในตราสารหนี้ระยะกลางประมาณอายุประมาณ 10 ปี
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีผลทำให้พวก อัตราการกู้ของพวกที่อยู่อาศัยพวกนี้ครับอัตราการกู้ของเทอมระยะกลางเนี่ยแบบยิวมันลดลงมา
อืม อืม
โดยที่balance sheet หรืองบดุลของตัวเฟดเนี่ยเองไม่ขึ้น
อืม
ถ้ามันเริ่มมีresearch ออกมาในมุมนี้มันแปลว่าคนเริ่มเชื่อว่าเฟดอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ย
อืม อืม
จริงก็ได้
อืมคือต้องยอมรับอย่างที่พี่แบงค์บอกว่าบรรดา researcher พวกเนี้ยเขาอยู่ใกล้ชิดมากกว่าเรา
อืม
เขาเห็นสัญญาณอะไรต่างๆมากกว่าเราเพราะฉะนั้นฟังไว้บ้างนะคะแต่อย่างที่บอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าไม่เกี่ยว <laughs> แต่ว่าในโลกของถ้าใครติดตามข่าวแบบใกล้ชิดปีนี้จะรู้เลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆกับตลาดทุนบ้านเรานะคะแต่ถามพี่แบงค์ต่อว่าสมมุติ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ว่าเกิดในกรณีที่มันจะเรียกว่ามันเป็น worst case มันก็คงไม่ใช่ เพราะว่าดูเหมือนตลาดจะชอบ
อืม
ถ้ายิ่งไม่ขึ้นดอกเบี้ยรวมไปถึง มีมองข้ามไปว่ามี Operation Twist หรือว่ามี QE4 เนี่ย มันผิดความคาดหวังจาก 3 ปี 4 ปีที่เราเตรียมตัวกันมาเลยนะ
ตลาดผมคิดว่าอาจจะ happy ในระยะสั้นว่าปาร์ตี้ยังไม่จบ
ค่ะ
แต่ประเด็นคือแล้วถ้าไอตอนที่เศรษฐกิจจะดีแล้วมันยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วยังจะมี
อืม
QE 4แล้วมันจะไปจบแบบไหน
อืมอืม
มันคงจบไม่สวยสิเพราะฉะนั้นคือ
อืม
ถ้าไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย แล้วเศรษฐกิจเป็นอเมริกามีปัญหาผมคิดว่าฟองสบู่ที่เราอยู่ทุกวันนี้จะยิ่งใหญ่ขึ้น
ค่ะ อืม
วันแตกจะยิ่งเจ็บต้องระวังครับ
อื ตายแล้วฟังแล้วก็ขนลุกนะแต่อย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะแล้วก็ณปัจจุบันเองเนี่ยโลกมัน globalize มากขึ้น
ครับ
ผลกระทบจากหนึ่งที่มันส่งผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไปยังเศรษฐกิจไปยังการดำเนินนโยบายของอีกฝากฝั่งหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพนี้มันยังคงอยู่ต่อไป
ใช่ ใช่ครับ
รอติดตามกันแล้วก็ไปเที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุข <laughs> นะเดือนธันวานี้เรียกว่าคงไม่มีประเด็นไหนใหญ่ไปกว่าประเด็นนี้แล้วแหละเนาะก็ต้องเอาใจช่วยแล้วก็
อ่าฮะ อือฮึ
จริงๆเรื่องของเอาใจช่วยมันก็เป็นเรื่องของเขาอะนะถ้าจะช่วยให้คุณ Janet Yellen คิดมากน้อยลงก็คงจะไป
ผมมีข้อดีมาบอกข้อดีของเดือนธันวาและเดือนตุลา
มีด้วยเหรอ
เดือนธันวาและมกราก็คือเขาเรียกว่า
มกรา
January Effect แล้วก็
ใช่ Santa Claus Rally
Santa Claus Effect ใช่ไหมก็คือ 12 ปีย้อนหลังที่ผ่านมานะครับก็คือตลาดหุ้นมักจะวิ่งในเดือนธันวาและ
ค่ะ อืม
มกราเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็ โอกาสมากกว่า 60-70%
อ่า
อ่า
เอ้ยจริงๆแล้วก็พอดีกันกับบ้านเรามีงาน Thailand Focus
อืม
ช่วงปลายปีนี้
ใช
เรียก่ความเชื่อมั่นต่างชาตินิดนึงแล้วก็มีตัวของ
อือฮึ
LTF ที่รัฐบาลเขาก็บอกว่ายังอยู่ต่อให้อยู่ต่อต่อไป
ยังอยู่ต่ออาจจะเปลี่ยนเทอมนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่
ยังเป็นเทอมนิดหน่อยยังอยู่ต่อได้เพราะฉะนั้นก็น่าจะยังพอมีความหวังได้บ้างนะคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะปัจจัยนอกประเทศเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องติดตามแต่อย่างที่บอกเอาใจช่วยเขาได้ระดับหนึ่งเท่านั้นส่วนที่เหลือต้องมาดูแลตัวเองแล้วแหละนะคะบริหารพอร์ตการลงทุนให้อยู่ดีมีสุขเข้าไว้
ครับ
ช่วงไหนที่มีความจำเป็นที่จะต้อง พักเงินไว้ก่อนเนี่ย Money Market ก็เป็นทางเลือกที่ดีถูกต้องไหมคะพี่แบงค์
ใช่ ใช่ดอกเบี้ยต่ำหน่อยแต่ก็เอานะ ก็ยังดีกว่ามันขาดทุน
อุ่นใจได้อุ่นใจได้
ใช่ไหมครับก็พอร์ตก็ผมคิดว่าพอร์ตที่มันทำให้เรา มีความสุขอ่ะมันคือพอร์ตที่ทำให้เรากินอิ่มนอนหลับไม่ใช่พอร์ตที่มันหวือหวาแล้วสร้างผลตอบแทนได้ดีหรอก
อืม ใช่ อืม
อ่าพอช่วงเวลาแบบเนี้ยมันหายได้ยากนั้นทำพอร์ตให้มันสมดุลเข้าไว้ดีกว่า
อืม ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นคำแนะนำดีๆที่นำมาฝากกันแต่ถ้าใครอยากคาดหวังซานตาคลอสพาเราไปแรลลี่ต่อไปหรือว่าจะ January Effect อะไรเดือนพฤศจิกายนนี้เราบอกก่อนแล้วนะจะได้เตรียมตัวกันไว้ก่อนนะไม่ใช่ไปซื้อตอนที่เขาแรลลี่กันไปแล้วไปโดนกวางเรนเดียร์ลากไปด้วยอันนี้เดี๋ยวเขาจะ
อืม <laughs> อันนะ
ลากไปขึ้นดอยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ระมัดระวังสำหรับการลงทุนสิ้นปีนี้ด้วยเดี๋ยวเดือนหน้าพี่แบงค์มาให้พี่แบงค์มาช่วยเลือก LTF กันสักหนึ่งตอนดีกว่าเพราะว่าแน่นอนว่าเท่าที่สำรวจกันมาเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่มีใครซื้อเลยนะ
ได้ อ่าใช่ปีนี้ทุกคนรอกันหมด
ถูกปะ ปีนี้ มันอาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ปีนะที่ซื้อปลายปีแล้วไม่รู้ถูกเปล่า เดี๋ยวรอดูต่อไปเดี๋ยวรอดูต่อไปเดี๋ยวมาคุยกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> อ่านนะ
ส่วนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะทั้งพี่แบงค์ที่น่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ